ก็ขอ ความสุขจงมีแก่ทุกท่านเนาะ สำหรับวันนี้ก็ มีโอกาส มีโอกาสที่ดีได้ เข้ามา บอกบุญทาง ครูบาอาจารย์เนาะ ทาง เพื่อที่จะ ส่งต่อบุญกุศลไปหา คุณโยมที่อยู่หมู่บ้าน โนนชาติตำบลโนนหันเนาะหลังโนนชาติเนาะหลังโนนชาติ ก็เป็นโดยรวมเป็นบริเวณ เป็นบริเวณภาย ภายในวัดซึ่งเป็นวัดป่าเนาะ วัดป่า สำหรับภายใน ศาลาการประเรียนก็เป็นศูนย์ปฏิบัติธรรม ทางครูบาอาจารย์ อาจารย์พระมหาณัฐพลเนาะ ที่วัดป่าธรรมชาติ ส่วนทางขึ้นก็ มีพญานาคแล้วก็ อย่างที่เห็นเนาะ ส่วนต้นนี้เป็นต้นมะม่วงเนาะเป็นมะม่วงแก้วม่วงแก้ว ม่วงแก้วเนี่ยเป็น มะม่วงที่เปรี้ยวนะทานเปรี้ยวก็อร่อย ทานสุกก็หวานเนาะ ก็ไม่ค่อยดกมากเท่าไหร่เนาะสำหรับปีนี้ ส่วนด้านนี้ก็เป็นพระพุทธรูป ปางประธานพรเนาะเนี่ยกับปางขัดสมาธิ ก็มีอยู่ทั้งหมด ทุกมุม อ่ะ อ่ะบริเวณนี้ สำหรับบริเวณทางขึ้นบันไดก็เป็น อ่า เป็นกระเบื้องธรรมดา แล้วก็มีอ่าง สำหรับ เขาเรียกว่าอ่างน้ำพุไว้สำหรับโชว์เนาะ อ่า บริเวณนี้ก็เป็นกุฏิเจ้าวาดยินดีต้อนรับ บริเวณนู้นก็เป็นหอระฆังเนาะโดยรวม ก็ร่มรื่นเงียบสงบดี เพราะห่างจากถนน มาประมาณเกือบสองกิโลเนาะ ส่วนด้านใน ศาลาการประเรียนก็ อ่า ก็ประดับประดาไว้สวยงาม อ่ะเดี๋ยวพาไปชมด้านในเนาะขออนุญาตท่านอาจารย์แล้ว บริเวณด้านใน อ่านี่คือบริเวณภายในเนาะ ทางครูบาอาจารย์ท่านก็อยู่ ก็มีพระ เกจิอาจารย์ดังๆเนาะที่ท่านได้ประดิษฐาน อย่างเช่น หลวงปู่โต หลวงปู่มั่น หลวงปู่ทวด หลวงปู่เงิน หลวงปู่สุข หลวงปู่เดิม หลวงปู่ฟั่น หลวงพ่อเงิน แล้วก็หลวงปู่ชอบเนาะ ทางวัด ก็จัดประดับประดาไว้อย่างสวยงามเนาะ ก็ด้านบนก็จะเป็น นิทานชาดกเนาะ เรื่องเตมีชาดก มหาชนกชาดก สุวรรณสามชาดก เนมิราชชาดก มโหสถชาดกเป็น เรื่องราวเกี่ยวกับ ทาง พุทธวัตรของพระพุทธเจ้าเนาะ ว่าชาติแต่ก่อนท่านเป็นอะไร ส่วน นี่คือพระประธานเนาะ พระประธาน ที่วัดป่าธรรมชาติ ก็สำหรับเป็นศูนย์ปฏิบัติธรรม มีความร่มรื่นสะอาด ด้วยบุญบารมีของท่านพระมหาณัฐพลเนาะ เป็นพระอธิการเจ้าอาวาส อยู่ที่วัดป่าธรรมชาติ ก็ส่วนบริเวณ ด้านบนก็จะเป็น นิทานชาดก ล้อมรอบด้านบนเลย อ่า เสาก็จะเป็นเสาสีทอง พื้นด้านล่างก็จะเป็นพื้นกระเบื้อง หกสิบ ซึ่งกระเบื้องหกสิบก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวจะพาไปชมข้างนอกเนาะเพราะข้างนอกจะมี จะมีต้นไม้เยอะ ด้านหลัง ด้านหลังจะมีต้นไม้เยอะแล้วก็จะมีพระใหญ่ อ่าก็เราก็จะมีพระใหญ่เนาะ ส่วนฝั่งนี้ก็จะมีเกจิอาจารย์อีกสามท่านนะ หลวงปู่คูณ หลวงปู่สุขหลวงปู่แหวน อ่าแล้วก็จะมีค้อง มีกอง อ่า ซึ่ง สวยงาม สวยงามมาก อ่ะเดี๋ยวพาชมอีกรอบนึง ก่อนที่จะออกไปด้านนอกเนาะ พิกัดอยู่ที่ตำบลโนนหันเนาะวัดป่าธรรมชาติอยู่ที่บ้านหลังโนนชาติ ก็นี่คือ อยู่หมู่ที่เก้านะตำบลโนนหันเนาะอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่น นอกด้านนี้ก็จะเป็นป่าไผ่เนาะมีเสียงจักจั่นร้องด้วย อ่า หน้านี้ใบไม้เยอะหน่อยเนาะส่วนนี้จะเป็นป่าไผ่ เพื่อใช้สอยใน วัด หรือในพื้นที่ของชุมชนเนาะ เป็นป่าเป็นไม้ไผ่ไอ้เนี่ย ไม้ไผ่เลี้ยง ส่วนฝั่งนู้นน่ะ เป็นหลวงพ่อ องค์ใหญ่ หลวงพ่อองค์ใหญ่สูงนั้นสูง ไม่รู้ความสูงเท่าไหร่เนาะ หลวงพ่อเจ้าวาดอยู่ที่หลวงพ่อองค์ใหญ่ โดยรวมก็ประมาณนี้เนาะ สำหรับคลิปนี้ ก็คงไม่มีอะไรมากเนาะ เอาภาพโดยรวมเลยก็แล้วกัน ก็พามาชมวัดป่าธรรมชาติ กราบนมัสการหลวงพ่อใหญ่ ที่วัดป่าธรรมชาติ บ้านหลังนนชาติตำบลโนนหันอำเภอชุมแพ จังหวัดขอนแก่น เรียนเชิญสาธุชนถ้าเกิด อยู่บ้านใกล้เรือนเคียงเนาะที่รับชมอยู่ บริเวณนี้ก็จะเป็นหอระฆัง ฝั่งนู้นก็จะเป็น หลวงพ่อองค์ใหญ่เนาะ สูงน่าจะสูงประมาณทัก ยี่สิบเมตรได้เนาะ หรือประมาณสิบห้าเมตรขึ้นนะ ประมาณนี้แหละ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากเนาะก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและติดตาม ขอความสุขจงมีแก่ทุกท่าน ขอบคุณมากจ้าเจริญสุขเจริญพรจ้า